สำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาของ iPhone 16 นะครับ เป็นโปรใหม่ของเดือนมีนาคมนะครับ iPhone 16 มีการลดราคาที่ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆนะครับ ใครที่อยากจะได้ iPhone 16 ราคาถูกบอกเลยว่าห้ามพลาดสำหรับคลิปวันนี้ สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันนะครับ เราจะมาพร้อมกับข่าวสาร แล้วก็โปรโมชั่นของ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดที่ลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิว สรุปถึงราคาสรุปถึงโปรโมชั่นทั้งหมดให้กับทุกท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ อยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนนะครับแล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับซึ่งคลิปวันนี้นะครับเราก็จะมาดูการลดราคาใหม่ล่าสุดของ iPhone 16 เป็นโปรใหม่ของเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ล่าสุด iPhone 16 แล้วก็ iPhone 16 Plus มีการลดราคาให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อแบบติดโปร หรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรนะครับ คลิปวันนี้สรุปมาให้ดูทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรนะครับ หรือว่าการซื้อแบบติดสัญญา ท่านไหนที่กำลังอยากจะซื้อ iPhone รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวลองมาดูราคาดูโปรโมชั่นใหม่ของเดือนมีนาคมกันว่า iPhone สอง รุ่นนี้ลดราคาเหลือเท่าไหร่ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 16 แล้วก็ iPhone 16 Plus อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ ห้า มีนาคมปี สองพันยี่สิบห้า มีราคาจากหลายล้าน แล้วก็โปรโมชั่นส่วนลดนะครับมาให้กับทุกท่านได้เลือกซื้อกัน เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายสำหรับแคมเปญ Lazada สามสิบสาม นะครับ ก็ยังมีคูปองส่วนลดแจกให้ แล้วก็ยังลดราคาพิเศษสำหรับ iPhone 16 ซึ่งร้านแรกที่ผมเลือกมาให้ดูกันก็จะเป็นร้านนี้นะครับ ขายโดยทางร้าน Apple โดยตรงนะครับ iPhone 16 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ ลดราคาล่าสุดเหลือ สองหมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งราคานี้นะครับเราสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์แล้วไปเก็บคูปองส่วนลดนะครับ จะมีส่วนลดเพิ่มให้อีก หนึ่งพัน สองพัน บาท หรือว่าลด สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเก็บคูปองได้มากน้อยเท่าไหร่ก็นำมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สมมุติว่าเราเก็บคูปองส่วนลดได้ สองพัน บาท ราคาก็จะเหลือเพียงแค่ สองหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินนะครับ สามารถเก็บเงินปลายทางได้เลย อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด สิบ เดือนนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ สองพันหกร้อยแปดสิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้น ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สำหรับสีมี ห้า สีนะครับ ความจุก็จะมี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับ นี่เป็นราคาสำหรับร้านแรกขายโดยทาง Apple โดยตรงนะครับ iPhone 16 เราสามารถเก็บคูปองส่วนลดมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ไปดูราคากันต่อที่ร้านที่สองสำหรับแอป Lazada นะครับ iPhone 16 ร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับ ซึ่งร้าน iStudio ก็จะมีหน้าร้านอยู่ตามห้างสรรพสินค้า แต่ว่าถ้าเราอยากจะได้ราคาพิเศษ อยากจะได้คูปองส่วนลดก็แนะนำให้มาสั่งกับ Lazada นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ราคาล่าสุดขายอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย นะครับ เช่นเดียวกันมีคูปองส่วนลดแจกเพิ่มให้สำหรับคูปอง Lazada สามสิบสาม วันนี้วันสุดท้ายนะครับ กดที่ลิงก์ได้เลย เก็บคูปองมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้ มีให้เลือกสองสีก็คือสีขาวแล้วก็สีเขียวมิ้นท์นะครับ ความจุมี สาม ความจุ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับ ปิดท้ายกันที่ iPhone 16 Plus นะครับ จาก Lazada ขายโดยทางร้าน Apple นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย ลดราคาเหลือ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท เก็บคูปองส่วนลดสำหรับโปร สามสิบสาม ลดลงไปได้อีกนะครับ เหลือประมาณ สองหมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่นเก้าพัน เท่านั้น วิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับ จะจ่ายผ่านบัตรเครดิต หรือว่าโอนผ่านทางธนาคารนะครับ สะดวกแบบไหนเลือกได้เลยในขั้นตอนของการจ่ายเงินสำหรับสีมี ห้า สีนะครับ ความจุมี สาม ความจุ แต่ว่าบางสีบางความจุสินค้าอาจจะหมดชั่วคราวนะครับ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับ นี่เป็นราคาสำหรับ iPhone 16 แล้วก็ iPhone 16 Plus ใหม่ล่าสุดของเดือนมีนาคมนะครับ มาพร้อมกับโปรโมชั่น สามสิบสาม ท่านชอบรุ่นไหนก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม เข้าไปเก็บคูปองส่วนลดก่อนได้นะครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไร แต่ว่าไม่อยากจะให้พลาดนะครับ ลองกดเข้าไปดูราคาล่าสุดดูคูปองก่อนก็ได้ไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับสำหรับ iPhone 16 ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Apple โดยตรงนะครับ จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ลดราคาเหลือ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ พิเศษมีคูปองส่วนลดแจกเพิ่มให้ด้วย วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุดถึง สี่สิบแปด เดือน หรือว่าผ่อน สี่ ปีเลยนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ เจ็ดร้อยสิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้น สินค้าก็เป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วันมีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับ ดูต่อกันที่ร้านที่สองสำหรับแอป Shopee นะครับ iPhone 16 ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Studio เซเว่น นะครับ ราคาเริ่มต้นที่ สองหมื่น มื่นแปดพันเก้าร้อย แต่ว่าตอนนี้สินค้าอาจจะหมดชั่วคราวเป็นบางสีนะครับ ปิดท้ายกันที่ iPhone สิบหก Plus จาก Shopee นะครับ ขายโดยทางร้าน Apple โดยตรงเป็นร้าน Shopee Mall ถ้าสั่งซื้อก็มั่นใจได้เลยว่าเป็นของแท้อย่างแน่นอน จากราคาปกติ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย ลดราคาเหลือ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด สี่สิบแปด เดือนนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ แปดร้อยห้าสิบสอง บาทต่อเดือนเท่านั้น มีให้เลือกครบทุกสีนะครับ ความจุก็จะมี สองร้อยห้าสิบหก แล้วก็ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 16 แล้วก็ iPhone 16 Plus จากทางด้านแอป Shopee นะครับ ชอบรุ่นไหนก็เข้าไปดูรายละเอียดเข้าไปดูส่วนลดก่อนได้ที่ลิงก์ของ Shopee ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับ ซึ่งมีการปรับลดราคาใหม่ล่าสุดสำหรับเดือนใหม่เดือนมีนาคมนะครับ มาดูกันว่าค่ายมือถือค่ายไหนที่ลดราคาให้น่าสนใจที่สุด ซึ่งคลิปนี้ขอสรุปเฉพาะ iPhone 16 เท่านั้นนะครับสำหรับการซื้อแบบติดโปร เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำในส่วนของ iPhone 16 Plus มาให้นะครับสำหรับคนที่อยากจะซื้อพร้อมโปร เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับ iPhone 16 ลดราคาใหม่ล่าสุดเลยนะครับเหลือ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ราคานี้เป็นโปรสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่ เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนหรือว่าลูกค้า dtac แบบรายเดือนนะครับซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ถ้าเราอยากจะได้ส่วนลดเพิ่มก็ให้ไปทำเรื่องย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับมีส่วนลดเพิ่มให้อีกถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วก็พิเศษช่วงนี้รับส่วนลดเพิ่มอีกถึง หนึ่งพัน บาทนะครับเมื่อนำอายุการใช้งานมาแลกเป็นส่วนลดนะครับตรงนี้เราสามารถกดเช็คที่มือถือของเราได้เลยนะครับอย่างที่ทุกท่านเห็นสำหรับลูกค้าที่มีอายุการใช้งาน สองถึงสิบ ปีนะครับซึ่งท่านสามารถไปสอบถามส่วนลดก่อนที่จะซื้อได้ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขาหรือว่าศูนย์ True dtac นะครับถ้าเราย้ายค่ายจาก หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ก็ลด หนึ่งพันห้าร้อย จะเหลือประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทประมาณนี้นะครับส่วนราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนมีให้เลือกสามแพ็กเกจนะครับแพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ถ้าย้ายค่ายก็ลดเหลือ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย นะครับแล้วก็มีส่วนลดเพิ่มให้อีก หนึ่งพัน บาท อาจจะเหลือประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย ประมาณนี้ซึ่งเราไปสอบถามก่อนที่จะซื้อได้นะครับโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าโปรหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าราคา สองหมื่นเจ็ดพัน ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าโปรแปดเก้าเก้าราคา สองหมื่นสองพันสองร้อย ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกันทุกโปรนะครับมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนท่านไหนที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True dtac ทุกสาขานะครับส่วนค่ายที่สองสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย ais นะครับ iPhone 16 ยังเป็นราคาเดิมนะครับก็คือ สองหมื่นสองพัน บาทสำหรับลูกค้าที่เปิดเบอร์ใหม่ย้ายค่ายลดเพิ่ม หนึ่งพัน เหลือ หนึ่งหมื่นเก้า ก้าพันสองร้อย มีให้เลือกทั้งหมด ห้า สีนะครับ ความจุมี สาม ความจุ วิธีการสั่งซื้อสามารถสั่งออนไลน์ได้ หรือว่าอยากจะไปด้วยตัวเองก็ไปได้เลยที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขานะครับ ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับ iPhone 16 ราคาใหม่ล่าสุดขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ ใส่โค้ดได้รับส่วนลดเพิ่มอีก สองร้อยห้าสิบ บาท เฉพาะการซื้อเครื่องพร้อมแพ็กเกจเท่านั้น มีให้เลือกครบทุกสีเลยนะครับสำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนนะครับ มีหลายแบบหลายราคาให้เราเลือก เริ่มกันที่แบบแรกก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันนะครับ ซื้อ iPhone 16 ได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสองเก้าเก้า โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา สองหมื่นเจ็ดร้อย โปร แปดเก้าเก้า ราคา สองหมื่นสองพันสองร้อย ทุกโปรนะครับ ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าสัญญา สิบสอง เดือน ลูกค้าใหม่ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสองเก้าเก้า โปรนี้มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับ หนึ่งพันหกร้อยห้า บาท ส่วนโปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา สองหมื่นเจ็ดร้อย โปร แปดเก้าเก้า ราคา สองหมื่นสองพันสองร้อย เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ ย้ายค่ายออนไลน์ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เหมือนกัน เมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสองเก้าเก้า ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันหกร้อยห้า บาทนะครับ โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา สองหมื่นเจ็ดร้อย โปร แปดเก้าเก้า ราคา สองหมื่นสองพันสองร้อย ย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่นะครับ ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นสี่พันสี่ร้อย เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนขึ้นไป เครื่องเปล่านะครับขายอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 16 นะครับ เป็นราคาใหม่เดือนมีนาคม ซึ่งลดราคาน่าสนใจมากๆนะครับ ชอบแบบไหนเลือกได้เลย อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ กดสั่งซื้อกันได้ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ